เริ่มจะเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว เริ่มจะเข้ากันได้แล้ว เพราะแม่จะอุ้มแมวตบหมา ให้หมากลัว อย่าทำพี่นะ ถ้าทำแม่ฟาดเลยนะ ลาเต้ ถ้าทำพี่มอมแมมอ่ะแม่ฟาดเลย พี่มอมแมมเขาอยู่ก่อน เขาเป็นพี่ อย่าทำเขา หนูต้องปกป้องพี่นะ ปกป้องพี่มอมแมม มอมแมมไม่ต้องกลัวนะลูก ถ้าน้องเข้าใกล้พี่มอมแมมตบมาเลย มอมแมมตบมันเลยนะลูก เนี่ย ตบน้องเลยลูก ตบหัวมันเลย ตบหัวเลย คราวหน้าถ้ามันจะวิ่งไล่หนู หนูหยุดแล้วตบหน้ามันเลยนะลูก แล้วมันจะได้กลัว เข้าใจไหมคะ ดูไป เริ่มแล้ว เริ่มจะคุ้นชินกันแล้วค่ะ เริ่มจะอยู่ด้วยกันได้แล้ว ตบเลย มอมแมม ข่วนหน้าเลยลูก ตบเลยลูก ตบเลยค่ะ อย่าแค่ขู่นะลูก ตบเลย มอมแมมเป็นเจ้าถิ่นลูก ต้องวางมาดลูก ถึงเราจะตัวเล็ก แต่เราก็ไม่กลัว ตบเลยลูก ตบมัน มอมแมม เอาเท้า นั่นละ เก่งมาก เก่งมาก ลูกสาวแม่ต้องได้แบบนี้ ถ้าเข้าใกล้ตบอีกเลยนะ มอมแมมนะ ตบเลยนะลูก ถ้าลาเต้มันกลัวหนู หนูตบมันเลย เอาเลยลูก เอาเลย ถิ่นของหนู หนูนอนสวยๆเลย นอนสวยๆแล้วตบมันเลย อย่าทำพี่นะ อย่าทำพี่นะ อย่าทำท่ากลัวมันนะลูก ใจดีสู้เสือนะลูก ไม่ต้องทำเป็นกลัวมันนะลูก